ตอนนี้จะมา นำถุงไบโอแก๊สมามอบให้โรงเรียนที่อมก๋อยนะครับ ก็ เดินทางมาด้วยคันนี้ครับ รถของ มูลนิธินะครับ ปาเจโร่นะครับ ทีมงานก็ แวะเข้าห้องน้ำห้องท่า เดี๋ยวจะขึ้นไปบนดอยด้านนู้นนะครับ
นี่นะเขาจุดไหม้เฉพาะจุดที่เขาจะปลูกแต่ที่มันไหม้ทั่วคือไม่ได้อยู่อยู่อย่างนี้ เอาไม่แพ้นะ อย่างนี้นะผมก็ยิ่งงงใหญ่แล้วแม่ปะเตอย่างนี้คือ
ข้างหน้า
ลุงสวัสดี สวัสดีโมมากเลย ดับเครื่องดับเครื่องไปแล้วอ๋อผมว่าดับแล้วพวงมาลัยมันก็ตายดิ อบตเนี่ยผมก็เลยต้อง ปิดประตูเลย ครับ ยินดีด้วย
โรงเรียนบ้านแม่โขง
ที่เขามานั่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูการติดตั้งถุงไบโอแก๊สกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะไปดูหน้างานนะครับ เตรียมเอาถุงไบโอแก๊ส ลงในหลุมที่ขุดไว้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จะไปดูหน้างานแล้วครับ หลุมที่ขุดไว้ ตรงนี้จะเป็นจุดวางถุงไบโอแก๊สนะครับเป็นจุดกิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดู เด็ด ฝักกวางตุ้งไปสักไปผัดสักสามกรัม ตรงนี้ก็คือจุดหลุมที่ได้ขุดไว้เตรียม
เขาทำรางลบ
นำถุงไบโอแก๊สลงนะครับ
อ๋อรางน้ำได้รางน้ำได้
มีติดกับเล้าหมูเลย
ถ้าตรงนั้นมันจะออก
อุดอุดโอ้ยนี่หมูดำ
แต่ว่าถ้า
อุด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  นี่หมูขาว คุณครูใส่ชุดลูกเสือลงมาช่วยเลยนะครับ สุดยอดมากๆก็มีเด็กๆน้องๆนักเรียน มาระดม สรรพกำลังมาช่วยนะครับ ตอนนี้ มีปัญหานะครับ หลุมมันขนาดมันไม่ได้แล้วก็พื้นที่จำกัดก็ อาจจะต้องไปขุดใหม่ในด้านหลังที่นักเรียนยืนยืนกันอยู่นะครับ หาข้อสรุปนะครับว่าจะขุดใหม่หรือว่าจะเอาหลุมเดิม ตอนนี้สรุปก็คือใช้บ่อเดิมนะครับ แต่ว่าอาจจะขุด เพิ่มเข้าไปเพื่อเอาถุงแก๊สลงให้ได้นะครับ แล้วก็ไปถมดินด้านข้างเอา ตอนนี้กำลังยกถุง แก๊สไปยัง จุดที่จะเป่าลมข้างๆบ่อที่ขุดไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็ขุดนะครับแล้วก็
เอานี่สร้างบ้านหรือพระเดชพระคุณ
นี่ก็คือ คลี่ถุงไบโอแก๊สนะครับ เพื่อทำการเป่าลม ทำการคลี่นะครับ เห็นโลโก้ ERDI ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ มีโลโก้ ERDI เอ็ม พี ไอ นครหลวงอุตสาหกรรมพลาสติก อ่า ก็ทำการสตาร์ท blower ใช้น้ำมันเพื่อปั๊มลม ตอนนี้กำลังทำการปั๊มลมนะครับ เครื่องปั๊มลมแรงมาก แป๊บเดียวก็ป่องขึ้นมาขนาดนี้ ตอนนี้ลมก็เต็มนะครับ ตึงเปรี้ย ทางหลุมก็กำลังขุดขยายให้เท่าความยาวนะครับ ของเจ้าถุงไบโอแก๊สนะครับ ตอนนี้อุปสรรคอีกอย่างที่เจอนะครับก็คือ
No.
หินก้อนใหญ่
เอามาขุดหลุมรอเลย
เดี๋ยวต้องทำการงัดออกนะครับ นี่กำลังเอาไม้ไผ่มาทำแนวกันดินด้านข้างนะครับ
ไอ้น่าจะครับนะ
น้องๆช่วยกันขยันขันแข็ง โอ้ ตอนนี้งัดออกได้แล้วครับ ก้อนเบ้อเริ่มเลยโอ้ สะเทือนมาถึงเนี่ย โอ้ย ระวังมือ สำเร็จแล้ว ก้อนแรกผ่านไปนะครับ ยังมีอีกหนึ่งก้อน
No. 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 No.
โอ้ เริ่มขยับแล้วครับ โอ้โห สุดยอด
เอาไหมอันนึงลง
โอ้โห ดู
เอาไหมอันนึงลง
พอมันขึ้นแล้วจะเอาไปทางไหนต้องถามก่อน
โอ้โห ไม้หักเลยครับ
ไม้ไม่แข็งแรงเท่าเราเลย
โอ้โห พลังเยอะมาก นี่ก็ปรับพื้นที่นะครับ เตรียมจะเอาถุงก๊าซชีวภาพลงนะครับ
ผมว่ามันจะอยู่เนี่ยมอกมอกหินเรา
เจออีกหนึ่งก้อนนะครับ
No.
นี่
No.
นี่ก็ปู ตรงนี้ก็ใช้ผ้าห่มปูเฉพาะจุดที่มีกิ่งไม้เยอะๆนะครับ นี่ก็เอากระสอบมากันส่วนที่ขาดไปนะครับ ตอนนี้กำลังช่วยกันยกถุงไบโอแก๊สหรือเจ้าปลาวาฬนะครับลง
ทหารแบกปืนไปโบก
บ่อที่เตรียมไว้
ระวังเด้อ ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเดินหนึ่งสองเดินหนึ่งสองเดินหนึ่งสองเดินเดินสองเดินใครจะอยู่ใต้แล้วถ้าอยู่ใต้แล้วมองไม่เห็นเลยนะหนึ่งออกไปก่อนอย่าเพิ่งทิ้งเด้อผมอยู่ข้างล่าง ผมอยู่ข้างล่าง
ทำการดึงให้
เดี๋ยวหน้ามันใส่เดี๋ยว
งามอยู่ครับ
เข้ากับหลุมนะครับ
สวยอยู่
ยามเช้านะครับ ทะเลหมอก ชาวบ้าน ศพโขงแม่โขงบ้านแม่โขงนะครับมาช่วยขุดดินเพื่อเอาไปเติมในบ่อแก๊สนะครับ
ตอนนี้ครับใช้ตัดท่อครับ
ทยอยขนดินมาเติมด้านข้างของบ่อที่ ขุดเกินนะครับ
มาเวิร์บจะได้ละ อันนี้แม่เงี้ยการ สองนิ้วมานะ เพราะว่าถ้าเอาบน
เฮ้ ดึงหมอยสมมาตรแล้วก็เริ่มตอกสมอนะครับ มัด ดึงอีกด้านหนึ่งครับ นี่ก็เตรียมเอาน้ำใส่นะครับมีต่อท่อมาเรียบร้อยท่อใหญ่เบิ่ม ครับ ดูชาวบ้าน แม่โขงร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเอาดินไปถม บริเวณบ่อแก๊ส จากพื้นที่ที่ ลึกโบนะครับเนี่ยตอนนี้เอาไม้ไผ่มากันแล้วชาวบ้านก็ช่วยกันถมจนดินเต็มนะครับเริ่มใส่ท่อน้ำแล้วนะครับ เพื่อใส่น้ำลงไปในถุงแก๊ส น้ำเข้าไปแล้วครับก็มัดให้แน่น อันนี้บ่อแก๊สก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ก็ได้ ชาวบ้าน เกือบทั้งหมู่บ้าน บอกให้เด็ก บอกพ่อแม่ว่ามาช่วยกันหน่อยนะครับมากันเต็มเลยตอนนี้ก็จะต่อท่อ น้ำเข้านะครับ ใส่ของเสีย ต้องสอดเข้าไปให้ลึก ก็เตรียมวางบ่อวงนะครับ
นี่มันจะเอาเอาบ่อวง
ตั้งนะครับ แล้วก็วางท่อนี้ประมาณท่อสี่ห้ากำลังมัดท่อ ส่งแก๊สนะครับพอถ้ามีแก๊สจาก ขี้หมูหรือว่ามูลสัตว์เนี่ย แก๊สก็จะออกทางท่อนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม
บ้านที่มาช่วยกันนะครับก็ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันแล้วก็ ในเวลาไปทำงานที่บ้านแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ พี่ๆป้าๆลุงๆน้าๆเพื่อนๆมาช่วยนี่คงไม่เสร็จ นะครับ นี่ช่วยได้เยอะมากเลย ตอนนี้ก็ เหลือแต่ ให้ทาง เจ้าหน้าที่โรงเรียนมาทำท่อนะครับเพราะว่า จะต้องปรับพื้นที่หน่อยแต่อธิบายไว้หมดแล้ว พอเสร็จทางโรงเรียนก็เลี้ยงข้าวชาวบ้านนะครับเพราะว่ามาช่วยกันถ้าไม่ได้ชาวบ้านนี่ ไม่เสร็จแน่ๆครับมากินข้าวกันอย่างอร่อย โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับได้ ตอนนี้เดินทางกลับแล้วนะครับเด็กสวัสดีครับไว้เจอกันครับเดี๋ยวมาใหม่ครับ ครับครับ เดี๋ยวกลับ เชียงใหม่ก่อนนะครับ
โอ้นี่ โอเค
ครับ